พี่น้องยามมื้อแลงบรรยากาศอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ แม่หมอนถ่ายบรรยากาศโรงพยาบาลให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือโรงพยาบาลร้อยเก้าเซโนเด้อหมอทหาร ถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศ รอบๆ พี่น้องเบิ่งเนาะกว้างเลยพี่น้องแต่ใหญ่พุ่นลงไปทางลุ่มพุ่นแหละ ทางหลังบ้านพุ่นก็มี อันนี้ก็บ่อน คนที่มาพัก ญาติเพิ่นมานอนทางแถวนอกนี่นะ มาเบิ่งคนเจ็บคนหยังสินอนอยู่แถวนอกนี่แหละพี่น้อง นอนอยู่เนี่ยตามนี้แหละ แม่หมอนก็ยังบ่ได้เข้าห้องเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ฮอดคิวแม่หมอนบ่หรือว่าแนวใดก็ยังบ่รู้เนาะ ให้เบิ่งห้องแม่แม่หมอนอยู่ นี่ แม่ว่าญาติเพิ่นสินอนเต็มอยู่นี่นี่แหละยามกลางคืนเดี๋ยวนี้ก็คนบางไปแล้วคนออกไปแล้วเนาะ คนออกไปแล้ว ห้องแม่หมอนอยู่คนออกไปเบิดแล้วพี่น้องในเตียงนั่นแหละบ่แม่หมอนนอน ยังแต่แม่หมอนผู้เดียวเพราะว่าเพิ่นออกไปปาดได้แต่ละคนเพิ่นออกไปปาดหมดแหละมื้อนี้นะ ปาดแล้วเพิ่นก็สิออกไปนอนห้องพักคืนบนหนึ่งต่างหากอีกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผู้ผู้บ่ได้สิปาดก็คือมานอนรอปาดอยู่ห้องนี้ ยังแต่แม่หมอนคนเดียวเนาะ ตาหันก็ไปหมดแล้วยังแม่หมอนผู้เดียว ย่างไปเบิ่งนางหล่าอยู่ห่มไม้ก็ นางอยู่ห่มไม้เพิ่นกินอีหยัง เพิ่นสิกินหยัง กินหยังอีกเลย <laughs> ให้เบิ่งนำเพิ่น มาห้องหมอแล้วนั่งนอนนั่งนอนคือท้าแต่แนวกิน <laughs> กินตลอด <laughs>
ลืมเอาแอปเปิ้ล ลืมเอาแอปเปิ้ลถ้วยมาปอกหน่อยเนาะ
เออหมากไม้อยู่ในห้องนะ อาสบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีพี่น้อง
สิกินหยังกินข้าวบ่ฮะ
ว้ายกินข้าวเลยพี่น้องเลย
เออไปเอาหมากไม้มาให้แม่กินหน่อยเด้อไปไปแม่ลืมเอาออกมา
อืมแม่ เออไปก่อนจัดแจง
อยู่บนหันกับบนเพิ่นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แบบว่าพี่น้องเพิ่นมาเผาญาตินอนลงบอกลงหมอหะนะ สิมาหนึ่งข้าวกินอยู่นี่ ถือข้าวมาเองหมอซ้ำถือมาเองหมดเด้อพี่น้อง มุ้งผ้าห่มหมอน สาด เอามาเองหมดถ้วยบวงหมอแหกแต่กระโปะถือมาหนึ่งกินข้าวอยู่พี่บ่ได้กินข้าวเหนียวก็หนึ่งข้าวกินบ่ได้กินข้าวเจ้าก็หุงข้าวกินพี่น้องอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะบ่ได้มีคนบ่ได้เลี้ยงข้าวเด้อ เฮ็ดกินเองซื้อกินเองอยู่นี่นะอืม อยู่นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังสิตามไผหนึ่งข้าว เพิ่น หนึ่งข้าวยามมื้อแลง
สบายดีพี่น้องยามมื้อแลงเนาะ มากินข้าวกับพี่ลาเด้ออาหารแห้งเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย อาหารยังเหลือหลายแล้ว เลยก็บ่ได้ซื้อเพิ่มต้องกินให้หมดก่อนพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ที่หักเบิดทุกคนเด้อทั้งไทยทั้งลาวและต่างประเทศมากินน้ำพี่ลาเด้อ กินก่อนมันสิค่ำมืดแล้วมันบ่เห็นหุงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอสทักแทงทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ ในวันกินนั่นนี่เด้อ กินหมักไหม อันลูกหลานซื้อมาผากอยู่ในบ้านเล็กน้อย คนอยู่บ้านนั่นแหละเล็กน้อยลูกหลานแหละมันซื้อมาผาก บางบายนี่นี่นะแอปเปิ้ลมะเกี้ยง แล้วก็มาอย่างนี้
เฮ้ยบ่
สลี่บ่อย่าง โอ้
มันหนังหนังเป็นฝรั่งบ่
อ่ากินผลไม้น้ำกัน มื้อนี้นั่น แม่มอนยังเงียบอยู่เด้อ <laughs> ยังบ่ได้เข้าห้องยังเลยพี่น้อง ตอนเฮาคิวแม่มอนบ่รู้ได้แม่มอนก็บ่ฮู้จักอันนี้ก็ได้ เอาแต่หมอเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเอ้ย มอนบ่ฮู้ดอก มีแต่เพิ่นมาใส่ยาตอนบ่ายเพิ่นก็มาใส่ยาอีกเข็มหนึ่งมาใส่แทนเขาในนี่แหละ แทนเขาในเข็มเนี่ยเจ็บเจ็บจักยายังเจ็บไปเลย มันยังใส่ยาอยู่ ยังบ่ได้ยินหมอเว้าใดๆเลย ยังบ่ได้ยินหมอว่างดกินอันนั้นงดกินอันนี้หมอยังบ่ได้บอกหยังพี่น้อง เพิ่นหักสิบอกเองเลยเนาะเพิ่นว่าอันนั้นก็ได้ มันก็ถาฟังคำสั่งหมอนั่นแหละ หมอว่าเอองดน้ำเด้องดข้าวเด้องดอันนั้นเด้อสิผ่าแล้วเฮาก็บ่กิน <laughs> อันนี้ยังบ่มีวี่แววหยังเลยพี่น้อง มีแต่ใส่ยาใส่ยาซื่อๆ แม่มอนก็ แต่ว่าใส่ยานี่ก็ คือว่า เบาแน่หั้นนะ ทางเบิ่งนี่แหละ หมอเพิ่นจะว่าแนวใดก็ได้ มื้อเช้านี่เพิ่นก็เอาเข้าห้องผ่าก็สองคนมื้อเช้านี่ ผ่านิ้ว นิ้วทงบีแล้วก็ผ่า ผ่าไส้ติ่งแน่ผ่าไส้ติ่งก็สอง นิ้วทงบีก็หนึ่งมื้อนี้นะ อยู่ในห้องแม่มอนนี้มาแล้ว <laughs> มีแต่แม่มอนนอนผู้เดียว เย็นใช่เว้ยแล้วบัดไปออกไปนอนบนอื่นแล้ว เพราะว่าผ่าตัดแล้วเพิ่นสิมีห้องพักฟื้นให้นอนอีกห้องหนึ่งต่างหากมาพี่น้อง อยู่บ่อนนี้คือว่ามีแต่รอถาผ่าอย่างเดียวอยู่ห้องบนแม่นแม่หมอนอนน่ะ หลังจากผ่าแล้วก็ย้ายย้ายห้องคือว่าแหละ ห้องพิเศษแต่ยังบ่มีเลยบ่ว่าง คนเต็ม บ่มีห้องว่างก็เลยนอนห้องรวม
อ่ะได้เนาะใจเอางัวควายมาปล่อยนะแม่ แต่มันก็สิเหลือกินเนาะ
เออเอางัวเอาผูมัน การห่าวใส่ห่าวใส่ทำมันก็คือบ่มักแต่ว่าหญ้านี่
อืมค่ำมาแล้วก็ยุ่งเลยพี่น้อง ไก่ป่า
มันนอนนี่มันมียุงเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่ บ่มียุงเย็นเย็นนอนในนอก
<laughs> รับบึงกักมายัง
ไอ้มอนก็ออกมานอนน้ำนางหลามคืนนี่นอนอยู่ในมันร้อนพัดลมมันแบบห้องมันอับนะมันบ่เย็น เลยออกมานอนนอกลมพัดจ้อยจ้อยเย็นดีจ้อย แต่ท่านหมอเพิ่นก็ได้ว่าหยังออกนอนนอกได้บ่อันท่านหมอเพิ่นก็ได้บ่เป็นหยังเพิ่นก็ว่า นอนได้ เพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ได้ว่าแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาย่างได้ไปเป็นอยู่เฮาแข็งแรงอยู่ บ่ได้เป็นหยัง ออกมานั่งเล่นนั่งหัวข้างนอกข้างหยัง ได้เบิดบ่ได้เป็นหยังเด้อ อาบน้ำก็ยังร้อนคือเก่า
บรรยากาศกับแบบเมื่อวานเนี่ยพี่น้องไม่ได้คิดว่าฝนสิตกได้แดดแบบนี้เพราะแล้วมันตกมา ห้าหกเจ็ดโมงค่ะ
เมื่อคืนนี่ตกมื้อนี้ก็สิตกอีกบ่จักแหละ
อืมกี่เมฆไล่เลยยันตกอยู่แล้ว
มาแล้ว
ก้อนมืดมา โอ้ทันใจเลย <laughs> อัดตามมาพี่น้องเอ้ย มีคนมาหักมาแพงแม่มอน <laughs> แรงเนี่ย
เอาคิง
<coughs> มีมีนอน มาเป็นหมู่หลายคนอยู่ดอกพี่น้องแรงเนี่ย
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ มาพี่
กินเลยมาเขากินเลย แล้วก็เอาอันปิ้งปลามานำเลยในตะกร้านะกับไข่หั่น
ยาย ยายกินไหมใส่
อืม นะกินไหมได้
อืมมายายกินไหม
อืม
กินนี่ก็ได้กินเบิดบ่นี่ก็ได้ แม่ก็สิได้หาแนวกินใหม่อีกมื้อแลง ใช้มาเท่าไอ้น้อยสิมา
พอกินอยู่บ่เขา เอามา
กินบ่เขา
เอามา
มานะแม่มากินข้าวนะ กินแล้วก็อยากก็กินแล้ว
มีจ่ายเลยกินจะเป็น
มาโลดมานั่งให้พี่น้องเห็นโลด ลูกหลานมายามพี่น้องเอ้ย ลูกหลานอยู่บ้านมายาม
กินก่อนจะแสบท้อง
ยังไข่ลูกน้ำอยู่ได้ลูก
ไปคิด
ในตะกร้าหาไข่ลูก มันชื่อว่าอะไรจ้ะ
จักหน่อย
ชี้น้อยแต่กับปลาดุกพ่อมไปมาไปอาจารย์พ่อสบายดีนะแม่
สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เพิ่นนั่นแหละซื้ออันหมากใหม่มาผากแม่มอนบางบายนี่ ตอนแรกไปหับเถาทิ้ง
ไปเอาเลยลูก
ยงเฮียนมา
ตะกร้าฮะ กับปิ้งปลาดุกแล้วอาจารย์มานำ
ตะ ตะกร้า ตะกร้าสีเขียวบ่
อาจารย์มาปัดช้อง
ลูกหลานในบ้านแหละเฮือนใกล้
ตะกร้าตัวใดล่ะ
ตะกร้า
กัน
มันใส่เขากินแล้ว
ซื้อหมากใหม่มาผากเอ้ย สิเอิ้นน้อยก็ได้สิเอิ้นลาก็ได้จะไปซ้องซื้อ
วันก็ได้เนาะตามซื้อพี่น้องเอ้ย
บ่แล้ว คัน คันน้อยมันสิลงกันบัดนี้นะ
อันนี้ก็น้อย อันนี้ก็น้อย อันนี้เพิ่นเอิ้นลากับหลานนำกันอีก
แต่แต่ขนาดลากยังมีช่องซื้อเนาะมีร้อยกับหลากคือกัน
อันนี้นั่นหักแพงกันเต้สิได้สิยาพ่อแม่อยู่ในค่ายทหารเนาะกองระเบียงอยู่นำกันตะกี้อันนี้หานางน้อยอันนี้นั่นอืม ก็คือแม่มอนก็ได้น้ำเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นเอื้อย เพิ่นก็ได้ลูกเคยได้
ใครจะเคยแล้ว
แต่ไผได้เคยแล้วนี่นะ เฮ็ดอยู่โรงงานกระเบื้องเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานกระเบื้อง มื้อนี้ให้ไปรับเอาหลานมาแต่โรงเรียน
จานพร้อมเด้อลูกเด้อนี่ลืมแล้วจานเด้ อ่า
จานจาน ไม่ได้ยินแล้ว ไปจ้าแล้ว ไปภาษาไอ้หน่อยสิมา
แล้ว ไม่ไหวเลยเนาะ อืมเนี่ยอืมอย่างเข้าไปข้างในเฮือนกันยัง
มาด้วยอะไรบ่
นั่นอืม
ยังทันได้ผ่าบ่แม่
อ้าว
จะผ่า
โอ้กำพาเถ่าก็ไปมาทางนี้ดอก
ผ่าคนจะมานั่งนั่นนี่บ่คันขอยผ่า
ยังรออยู่ รอคิว
คนมานั่งนั่นนี่แล้ว
มันบอกว่าอาจารย์มานำ
อย่าลืมเนาะ
อืมแม่ก็บอกตอนไป
ได้ได้ได้
ใช่นี่แหละ
อืม อืม ถอดออกจ้ะ มันเกะกะ
ที่ห้อง ที่ห้องดังไรไปเกรงใจเพิ่น
มีกินข้าวนี่เหรอ
มันนะมันเกะกะมันจะพลิกไปพลิกมาแล้วความสะดอก
ตอนนู้นตอนหนึ่ง อืมค่ะ
เป็นยังบัดนี้
อืม
ไปลงลบคลิป
คิดตัวใด
คลิปบางกินข้าวตอนบ่าย มันมีซ่อนกันสองคลิปเลยเบิ่งลบออกกันหน้าบ่ลบออกลบออกหมดเลยพี่น้อง มันลบออกน้ำกันหมดเลย คลิปกินข้าวตอนบ่ายเด้ตอนเที่ยงนะกินข้าวตอนเที่ยงนะ
รถตำกันบอกว่ารถจักรกับรถอัน
ตามกันอยู่ใส่
ในบรรณาห้ามจามเอ็นทางคอยเด้คอยทางไปโรงเรียน
เพชรมากิน มากินบ่
ก็ฮอดเวลาเลยดิ
หอแล้ว
อืม
เออ อ้าวคลิปนี้กันแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย